สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายที่ฮักแพงสู่หม่องสู่แจ พี่น้องชาวไทยชาวลาว พี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดนที่ฮักแพงที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้ฮ้ายอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ นี่มากับเมนูแซ่บๆ นี่คือผำ ผำเด้อค่ะพี่น้อง นี่คือผำนี่เป็นพืชประเภทเดียวกับจอกกับแหน อยู่ในหนองในบึงที่มีน้ำสะอาดๆเท่านั้นเนาะค่ะ ผำถึงสิเกิดเนาะค่ะ ค่ะ ผำอาจสิเฮ็ดเมนูได้หลายอย่าง แต่ลิลลี่ก็คุ้นชินกับอ่อมเนาะค่ะ ได้ผำแล้วก็คืออ่อมใส่น้ำข้าวเบือ น้ำยานาง ใส่เนื้อหมูหรือเนื้อไก่เนาะค่ะ ใส่ใบแมงลัก ใส่ใบมะกรูด ตะไคร้เนาะค่ะ ใส่หอมแดง ใส่ปลาร้านัวๆเนาะค่ะ คือกันกับอ่อมขี้เหล็กเนาะค่ะพี่น้อง แบบเดียวกันเลย ค่ะ นี่ผำนี่มีประโยชน์และโทษอยู่นำกันเนาะค่ะ ผำก็มีวิตามิน มีสารคลอโรฟิลล์เนาะค่ะ มีเป็นที่เกิดจากพืชสีเขียวเนาะค่ะ เป็นวิตามิน มีโปรตีนหลายเนาะ ค่ะ สรรพคุณของผำเนี่ย ช่วยบำรุงระบบประสาท ช่วยบำรุงสายตา ช่วยบำรุงผิวพรรณเนาะค่ะ ช่วยป้องกันโรคมะเร็งในระบบทางเดินอาหาร ค่ะ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องป้องปาย ค่ะ มื้อนี้ก็มีแนวดีๆแซ่บๆมาสู่กินเนาะค่ะ มาให้เบิ่งให้ชมเนาะค่ะ คือผำเนาะค่ะ คือลิลลี่ก็บ่เคยเห็นหรอกเนาะค่ะว่าเพิ่นอยู่จั่งใด แต่ว่ายินผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าอยู่ในหนองในบึง อยู่ในน้ำที่สะอาดเนาะค่ะ ถ้าหนองใดบึงใดมีน้ำสกปรกนี่เพิ่นก็สิบ่เกิดเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นเกิดเพิ่นมีอยู่แล้วเนาะค่ะ ถ้ามีเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็แค่มีผู้หญิงที่มีวันนั้นของเดือนนะสิไปลงนี่กระดับเนาะค่ะ ก็สิฟูอ่างลางขึ้นมาค่ะ นี่คือผำเนาะค่ะ ผำนี่มีโปรตีนสูง แล้วก็เป็นพืชที่มีโปรตีนสูง มีเบต้าแคโรทีนสูงสุดเนาะค่ะ คือเบต้าแคโรทีนคือหยังเนาะค่ะ เพิ่นว่าบางคนค่ะ ก็คือที่เป็นเนี่ย ที่อยู่ในพืชสีเขียว ผักสีเขียว อยู่ในผลไม้ ที่มีวิตามินสูงสุดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ผำนี่ลิลลี่เคยเห็นมาแต่น้อยๆนะคะ พ่อแม่ก็สิมีคนมาขายนะคะ เพิ่นก็สิใส่รถมาขาย มาแล้ว เฮ็ดหยังกินได้แน่เนาะค่ะ คืออ่อม อ่อมคือกันกับอ่อมขี้เหล็ก อ่อมบอน อ่อมทั่วไป คือใส่น้ำยานาง น้ำข้าวเบือค่ะ ผำนี่ก็มีโทษอยู่เนาะค่ะพี่น้อง พวกมีโรคประจำตัวคือโรครูมาตอยด์ โรคเกาต์ โรคนิ่วจั่งซี้เนาะค่ะ ก็กินบ่ได้ พวกปวดหัวมัวเกา แม่ลูกอ่อน คนนอนดึกนี่ก็ผิดเนาะค่ะ ค่ะ ไผกินผำได้คือคนคนนั้นเป็นคนที่แข็งแรงเนาะค่ะ เป็นคนที่บ่มีโรคประจำตัวก็จั่งกินได้ดีเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องป้องปาย ผำนี่เป็นในพืชหายากนะคะ บ่ได้กินกันง่ายๆเนาะค่ะ ก็เพื่อสิได้มีมาให้กินนี่ก็ตามตลาด ท้องตลาดนี่ก็สิมีเนาะค่ะ บางครั้งก็หาบ่ได้เนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นเนี่ย เว้าง่ายๆว่าจิ๋วแต่แจ๋วเนาะค่ะ <laughs> ผำนี่เป็นพืชมีลักษณะน้อยๆเนาะค่ะ เป็นเม็ดน้อยๆนะคะ เพิ่นต้องสอนเอา สอนเอา เพิ่นก็อยู่ใต้น้ำพู้นเนาะค่ะ ก็หากินยากอยู่เนาะค่ะ ค่ะ ลิลลี่ก็มีเพิ่นซื้อมาแต่ตลาดเนาะค่ะ เพิ่นซื้อมา เพิ่นก็แบ่งให้ ก็เลยได้มาอ่อมเนาะค่ะ คืออ่อมผำ ของดีหายากเนาะค่ะ ค่ะ นี่คือประโยชน์และโทษของผำที่ลิลลี่มาคุยสู่ฟังเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการเบิ่งการชมนะคะ ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามเนาะ ทุกความฮักแพง ทุกความคิดฮอดคิดถึงที่มีให้กับช่องลิลลี่คนผู้หาอยู่ซุมื้อซุมื้อเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ See you again tomorrow ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ